สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ผมเพิ่งตื่นนอนครับ วันนี้ผมอยากทำอะไรครับ ยังหน้าผากคือเดี๋ยว ยังตกใส่หน้าผากเฮ้ย สวัสดีค่ะ มีคนอยากถ่ายคลิปด้วยครับ มีคนอยากดูโทรศัพท์ด้วยครับผมตาเอ สวัสดีครับ ว้าวว้าวว้าวอยากตกใส่หน้าผากก็เป็นสิลูก สวัสดีครับ นี่ อยู่ที่เปเหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมจะนอนครับ จะนอนอีกครับ เพิ่งตื่นก็จะนอนครับ ว้าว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 เกียวเกียวครับ เกียวทำอะไรครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยคนจะพลิกโอ้คนจะตกงูแล้วนี่นะ สวัสดีค่ะ จ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ ว้า อายิ้มหล่อโชว์ก่อนสิ หนึ่งสองสามยิ้มหล่อ ว้าว จ้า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  ครับผมครับผมครับผมเอาไปดู
ข้างนอก
สวัสดีครับผมครับผม หวานอีหลี สวัสดีครับผมครับผม สวัสดีครับ ผมโตเกียวอยู่นี่ครับผม ผมโตเกียวคนหล่ออยู่นี่ครับ
โทรศัพท์กับยายนี้
เอาเราไปคุยโทรศัพท์ก่อนก็ไปอัน
ได้นั่งกินมากันแก้วมังกร
บาดแก้วมังกรแล้วกินเขาก็ไปไปล้างอัน
โอ้ ย ยะ แม่ลูกผู้ใด
ฮ้อนค่ะฮ้อนเนี่ยฮ้อน
เอาสินอนอีกบ่
แม่ลูกผู้ใด
เป็นลม
มางามมารอบาดใจให้อยู่นะ คือรอแท้ครับ ครับผม
นี่เป็นข่าววิดีโอคนมาคนโทรมาว่าโยเราไปกับน้องกับสาวก็เลย ไปโยจูงสองคนเขา ไปบ้านที่เก่งเขาก็ไปหลายคน
กัดจักบาทเนี่ย
เงินจักบาท กัดจักบาทเนี่ย อันที่เขาไล่สดขายของ แล้วเต็มอยู่เด้นะคนเต็มอยู่แล้วเขาไปจ่อจูงเอาไปสองคนเขา
จ้ะ
เห็นสาวเขามา
เว้าย
ยายนี้สกลนครที่ว่ามันเพิ่นเคยมาซื้อเพิ่นเป็นอัน dealer ใหญ่ที่สั่งของน้ำแพงขายนะ
สวัสดีค่ะ
พวกกาแฟโกโก้อย่างอยู่อันั
วันนี้โตเกียวก็อยู่กับป้านะคร บคิดถึงพี่นาริตะไหมครับ
วานอน เพิ่นมาเรื่อยอยู่เพิ่นมาสั่งของแล้วก็เพิ่นมาเอาน้ำคนงานมาหา
คิดถึงพี่นาริตะไหมครับลูก คิดถึงพี่นาริตะนะครับ
ยายนี้สกลนคร
ถึงพี่นาริตะจังเลยครับผม
หาล้างถ้วยล้างบวงก่อน
อืม อืมนั่นนั่นจับโทรศัพท์อีกแล้วจับโทรศัพท์อีกแล้วหุ่นหุ่นหุ่น
เออ
เออเออป้าเสเรียนอยู่ค่ะป่าไทยว้า
เอานั่นดิอันนี้ก็อันโทรศัพท์ของเพิ่นนั่นนะ
ว
มันบ่เอาเด้
ครับผม
รู้จักอยู่เด้
โอเคครับ ผมจะเล่นโทรศัพท์ป้าครับ เบิ่งเนี่ยล่ะหน่อยๆก็ให้เล่นโทรศัพท์
ให้เอาโทรศัพท์โทรศัพท์
แดง
ครับพูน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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งก็อะไรกระตกอูโอเคครับ ไปหายายแอลเลยครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับโอ้เอาโทรศัพท์ยายเอาก็ได้ โทรศัพท์ผมอยู่ไหน
จะเล่นโทรศัพท์ จะจับโทรศัพท์เบิ่งเบิ่ง
โทรศัพท์บักหลาอยู่ไส โอ้ที่เด่นนี่เด่นของบักหลาโอ้ย
อืมเอาของบักลาให้
เพียของบักหลา
มันยังค่อยเบา
ไอโฟน
ไอโฟนยี่สิบหก
อืม
ของพี่ดิตาไอโฟนยี่ห้าของโตเกียวไอโฟนยี่สิบหกครับ
ของบักหลามีอยู่พวดพวด พวดมีเสียงพอ
<laughs> แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
ติดตามเพิ่นบ่ได้โทรมาหา